ชิปเอ่อข้าวกม้อครับก็รู้สึกกินดีครับที่ได้กิร่วมกันจริงๆเรามองไม่ว่าอันไหนกกเราว่านี่ครับจีวกชีครับก็ใส่ใส่จีวกชียครับรู้สึกว่าจริงๆหลายๆหลายๆแบรนด์ก็ชอบครับตัวตัวตัวาลกวันนี้ใส่จีบวกเชียครับคิดว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเราเนี่ยจะมีในร้านเือคกระเป๋าจริงๆผมว่าถ้าแบบเราจะใช้ของทุกวันอะไรเนี่ยเราก็ใช้กระเป๋าละกัน เราใสา่ช็อปทำไมใส่ช็อปครับแต่ว่าจะพยายามไม่ช็อปเพราะว่าเราเราจะพยายามแบบไม่เดินห้างบ่อยแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเดินห้างบ่อยเนี่ยมันจะมีของดึงดูดดึงดูดเราเยอะเะครับม่จะเสียเงินเยอะครับแต่ว่ากระเป๋าเราเึงดูดว่ากระเป๋าเตม <c oughs> บ,บ้าเอ้ยอบคครับผมให้นีาฝากครับฝากฝ้ครัาคโบผมเนี่ยก็ฝากฝากถ้าใครมาสยามลากอน,นะครับก็สามารถมาที่รัชทอได้นะครับก็ ที่อยู่ที่ชั้น M ของสยามพารากอนครับมาเดินเลือกของซื้อได้เต็มที่เลยครับเอเรื่งว้นเดย์ครับสาวเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าก็จะพูดยังไงดีครับไม่กี่คถามเลยอ่าทีแรกครับกีต้อาร์พาวิ่งเขินครับเต้าซี่ว่ามันเป็นยังไงมันจะต้องถอดอะไรกันจริงจริงตัวพาลีมันจะเป็นตัวค่อนข้างโซนครับแล้วก็เราก็ไปอยู่กับแบบ ไปอยู่กับแฟนคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบโดนโดนเขาโดนเขาจับได้ก็เลยแบบวิ่งหนีมาก็ไม่ทันได้ใส่เสื้อผ้าก็มาในสภาพที่ไม่ค่อยพร้อมวิ่งเท่าไหร่ครับตอนนี้อยากได้ยังไงอยากได้แบบวุ่นวายที่สุดมันเขินไหมตอนนี้ขนาดนั้นเขินมากเพราะว่ามันมันมันแบบมันถอดหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมีบ็อกเซอร์นะบีบ็อกเซอร์แล้วก็วิ่งกับน้องโอมอะไรเงี้ยแล้วแล้วหูผมก็กำลังอยู่ในช่วง มุ้งมิ้งอะครับผมก็ตอกโอมเข้ามาในหุ่นที่เพอร์เฟกต์มาแน่นแล้วมาแน่นแล้วผมมามาประมาณนุ่มนิ่มแล้วกันจริงจริงมันวิ่งนานนะจริงจรไม่นานกับไม่นานกันเดียวจริงๆแล้วเรามองหุ่นตป็ยังไงบ้างพอเห็นเขาแบบโอ้โหนมาเต็มไม่เปลืองแหน่งเลยก็มองแล้วก็ทำใจเลยเข้าคือแค่นั้นพอหรือว่ามีอีกหรือว่ายังไงมันก็มีอีกเรื่อยๆนะครับไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับ อยากใหมมไว่าเขาม่ไม่ผมขอแค่เราสุขภาพร่างกายแล้วเพอแล้วเราไม่อยากไปถ้าเราชอบจริงจก็อาจจะอยากไปทำแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ขนาดนั yup. ด้นเราก็ไม่ได้ทำที่ะคราทำ่งข้นึงเักจะเป็นแบบประมาณผมว่าเรื่องราวของแต่ละตัวละครมันก็แบบแหลกขึ้นเรื่อยๆอะไรครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีจุดจบของมันเองไม่อยากสปอยเยอะใช่ตอนนี้เห็นว่าเราเป็นเริ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปเวิร์กช็อปครับก็รู้สึกว่าเข้มเข้มเข้มแน่นอนเพราะว่าคาแรคเตอร์ผมก็แบบพิการบุตรหลานในการแบบค่อนข้างค่อนข้างที่จะดุกเลยแล้วก็เรเรื่องค่อนข้างแบบดูเดือดแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบไม่ว่าจะแบบพวกบูแอคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆเยอะมากพอลงตัวไปแล้วก็ยังไงบ้างแกร์เราแบบรู้สึกว่าเท่ครับใช่รู้สึกเท่ครับใช่ มพอมันเป็นแกงผู้ช่าอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างนี้เตมแอบว่าเรามี power เหมือนจะไม่ค่อยพูดกันแต่ทุกคนชอบพูดเก่งใช่เคก็แบบว่าพูดพี่เคพูดเก่งมากพูดเก่งทู่ไม่อยู่ครับแล้วพูดเก่งครับพูดเก่งแบบไปเลยใช่แล้วสกายอ่ะสกายก็ผมว่าสกายเขาเป็นคนที่แบบเขามีระเบียบของเขามีวินัยของเขาผมว่าก็ก็เจ๋งดีเขาเป็นอย่างที่เราคิดมาหมูว่าเราซือแล้วเขาทำงานแต่ว่างานสิ้น เป็นเป็นเหมือนที่ผมชินนะครับก็ไม่ได้หิดหวังอะไรรู้สึกว่าแฮปปี้ดีครับแต่พอรุ้นที่ถึงมาคุณก็เลยจับจิ้งอย่ว่าเขาจะเป็นนักเลงหรือจะเป็นนักเลงวายไม่ไม่มันมันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนรักกันเพื่อนรักกันที่แบบทะเลาะกันถม่ต้องไปจับจิงกันจริงจริมันก็เป็นก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในตามซีรีส์แล้วกันเพราะว่าเราเรา ให้มันเป็นโมเมนต์ของธรรมชาติอะไรอย่างงเี้ยแบบใครจะจิ้นอะไรก็ก็เป็นความสุขของเขาอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นแล้วถ้ามันถึงเพื่อนหลังใช่ไหมอีกครับแล้วตัอีกคนหนึ่งจะไปดีกว่มัถึงวิ่คนหนึ่งไม่ไม่ไม่ทำตามใช่ใช่มันก็เหมือนว่าผมทะเลาะกับสกายอะไรครับถามถึงที่ซอสซาลิเปาสิดนึงอเตะบอลเป็นยังไงบ้างเลยเตะบอลก็ก็แพ้ครับแพ้ไม่ไม่คือคือ อย่าคาดหวังดีกว่าครับไม่อย่าคาดหวังในตัวผมว่าผมอาจจะแค่วิ่งวิ่งไปแล้วก็มีล้มบ้างวันนั้นได้เก็บภาพไปไหมครับวันนั้นเราหลอกค่ะเราหลอกเก็บเลยครับตอนล้มนั้นนะครับเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องลงก็ได้นะครับเก็บได้นะครับเอาลงไ์เป็นไรครับไม่เป็นไรครับหรือว่าถึงเวลาชาร์จะซ้อมลงให้มันดูหลอกจริงๆวันนั้นผมแค่เป็น acting ให้คนหลอกว่าไม่เก่งแต่ทุกอย่างจริงๆแล้วไม่เก่งใช่ถึงวันจริงไงก็ไม่ ไม่เป็นไรครับให้น้องๆที่แข็งแรงเขาพร้อมว่าแต่เผื่อเราแบบอาจจะวันนั้นอาจจะแบกกบอกซิ่งขึ้นมาตีหน้าไม่ได้แต่ถ้าถ้าถึงเวลาเอาจริงเดี๋ยวผมโชว์แน่นอนไม่ต้องห่วงต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหนอะไรนะครับต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหนแรงเชียร์ต้องแรงเสียงดังแค่ไหนเราถึงจะสุดนะเออชิดนานอะไอชิ้นนานชิ้นไม่ทันแล้ว่ยไม่จริงๆ ก็ถ้าผู้ตามตัวก็ลงไปเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องๆในทีมก็เต็มที่อยู่แล้วครับก็มีมีแวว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 ชนะมีแเราอยากเราอยากจะซักประตูไหมอยากอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสเดี๋ยวทำให้เต็มที่แน่นอนสีดำไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ก็ไม่ต้องฝากความหวังไว้ที่ผมครับแต่แล้วจะไงถ้าไม่ต้องเป็นหัวขไม่ต้องฝากความหวังแล้วเราจะฝากอะไรขนาดนี้ได้บ้างฝากเชียร์ทีมสีดำแล้วกันครับใช่ฝากยังทีมแบล็กชาร์โรว์แต่ถ้าล้มห้ามโผล่ถ้าล้มห้ามโผล่ อะะไรรนคะับถ้ามีล้มเนี่ยห้ามถ่ายห้ามโพสล้มล้มโพสได้ครับแต่เดี๋ยวจังหวะล้มเดี๋ยวผมเสยผมทีนึงก่อนแล้วแล้วเราฝากในทีมงราในทีมงาเราสิดว่ามันต้องทำประตูถ้าช่วยใครฝากได้บ้างทีมงานขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครไมปยินฝากฝากกับทุกคนฝากกับทุกคนครับเราเราเน้นเป็นทีมเวิร์กแต่วันนั้นเราแค่ลองว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนดีได้คำตอบก็คือไม่มีความทีมเวิร์กเลยไม่เหรใช่ ไม่ซีนหวังครับมันมันแค่วันนั้นมันคือการลองเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวให้คําตอบครับไม่เราต้องเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เราต้องข่มผู้ต่อ,อสู้หน่อยได้รถ้าเรากลัวฝั่งตรงข้ามใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่กลัวเลยครับผมทุกวันนี้ที่ผมมาเล่นบอลผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวตัวเองล้มกับขาพี่แบบขาแบบไปชิวกินอะไรอย่างเ <c oughs> งี้ยล้มกลัวอย่างนี้จริงจริ <c oughs> พี่ถามจริงวันจริงนันนี่ไปหมือย่งนันนี่พุ่หรือยากไปแล้วเน่วันจริงผมไปผมผมลงแข่งแน่นอนไม่ต้องห่วงนันนี่ครับเจอจะจะจับบอลด้วย จะบอลไม่เตะเออเอ้นั่นแหละครับหมายถึงว่าเลี้ยงบอลจริงๆผมรู้สึกว่าผมถนัดปีกซ้ายแต่รู้สึกเริ่มจะได้ไปอยู่กองหลังแล้วยังยังเดี๋ยวรองเดี๋ยวลอไอ้นะไม่จริงๆวันนั้นเขาให้ผมกองหน้าแต่รู้อีกทีอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยทุกคนอยากทำประตูใช่ทุกคนอยากทำประตูเพราะทุกคนมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากทำให้อยากให้ทีมชนะมากขึ้นอะไรอย่างทุกคนก็เลยขึ้นหน้ากันหมดไหนไหๆก็ไหนไๆแล้วรู้ว่าสฉิงเลยดีกว่าให้ผมฉิงเนี่ยนะครับงก็ผมนมเขาจะกลัวไหมล่ะครับก็กลัวแล้วล่ะกลัวอีกล้วก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับเราเนี่ยพูดอย่างไม่มั่นใจเลยครับอีกาะฉีกาะปลามันมีคำคมคำฉิงอะไรบ้างครับผมยังไม่ได้รู้มาเลยอ่ะ พูดจากใจนะครับก็ฝากฝากถึงทีมสีขาวนะครับก็ขอให้ทําเต็มที่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็แค่ไม่พร้อมมันน่าก,กลัวอย่างทีและเราพร้อมมาวันที่ยี่สามเราแต่ยี่สามเจอกันแน่นอนทุกกีฬาผมผมมั่นใจทุกกีฬาว่าสีดําชนะแน่นอนครับแบบฝากเชียร์แบ็กชาโดด้วยนะครับผ,ผู้ชื่อทีมถูกไหมอ,อ้าวถามพี่พร้อมอะไรนะครับชาโดอีโก้ เนี่ยวันจริงจะได้ไปไหมเนี่ยไปไม่ไดถามจริงยี่สามมันมีคิวมั้ยมีครับมีลองมุกมะไรจำลองไปพี่อิมแพ็นะขอให้เป็นแฟนยังซื้อบัตรได้อยู่ยังซื้อบัตรได้ความมีอะไรไม่รับครับก็ฝากแฟนๆนะครับใครอยากมาดูถือว่าเป็นโชว์สตรีม ว่าเป็นโชว์6ชั่วโมงเต็มเลยนะมีทั้งร้องเพลงดนตรีแล้วก็มีกีฬานะครับแบบสามารถเชียร์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ไงก็ฝากเชียร์สีดําด้วยเป็นหลักนะเพราะว่ามีอย่างนี้อยู่ครับผมยืนยันว่านนี้ไปแน่นี้ไปแน่ไปแต่ไม่จบอะไรนะที่ไหนไปที่ไหนอะครับไปฮัวมาที่ไหนงานจัดที่ไหนที่ Impact ครับผมเป็นไงวันวันนั้นเจอเสือกผมแม่ วันนั้นเจอผมแบบเล่นบอลแน่นอนไม่ต้องหว่วงแต่จะก,กี่นาทีค่อยว่ากันโอเคัขอบคุณคาเดี๋ยวอินเตอร์กันครับอ <c oughs>